สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีคำถามมากมายเรื่องการลงทะเบียนซิม ว่าใครจะต้องลงทะเบียนบ้างสำหรับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินทั้งซิมเก่าและซิมใหม่ พูดง่ายๆก็คือทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เด็กหรือบุคคลต่างด้าว ทุกคนต้องลงทะเบียนซิม ง่ายๆ โดยการไปดำเนินการเอง หรือมอบอำนาจให้บุคคลใกล้ชิดไปลงทะเบียนซิม กรณีดำเนินการเอง สามารถลงทะเบียนซิมการ์ดได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่า ที่ศูนย์บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของแต่ละเครือข่าย ณ จุดจำหน่ายที่มีสัญลักษณ์ 2 แชะ หากซื้อซิมใหม่ที่ร้าน 7-Eleven ติดต่อขอลงทะเบียนซิมได้ก่อนซื้อซิม ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ กรณีมอบอำนาจ สามารถลงทะเบียนที่ศูนย์บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เครือข่ายของท่านเท่านั้น ทั้งนี้เราจะลงทะเบียนทำกันเองไม่ได้ค่ะ โปรแกรม 2 แชะ จะใช้งานสำหรับตัวแทนเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดช่องทางในการนำเอาซิมไปใช้ในทางที่ผิด และเป็นอันตรายต่อสังคมไทย ถ้าคำตอบหามาฝากยังไม่โดนใจ โทรติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1200 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆ แบบไหนอย่างไร กลับมาติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ